สวัสดีจ้า คุณผู้ชมที่รัก ตอนนี้ฉันจะมาให้อาหารปลาของฉัน ลูกๆของฉันรอกินอาหารแล้ว ตอนนี้ฉันปล่อยจอกเวจเทเบิลให้พวกเขานั้นได้กิน เรามาดูว่าพวกเขาจะกินไหม ซึ่งปกติแล้วพวกเขาก็จะชอบ แต่วันนี้ฝนมันตก ลูกๆของฉันนั้นอาจจะไม่ค่อยเจริญอาหารเท่าไหร่เวลาฝนมันตก แต่ฉันก็เอาอาหารมาให้พวกเขาเหมือนเดิม วันนี้ฉันซื้ออาหารใหม่มาด้วย ฉันจะให้อาหารเม็ดใหญ่ๆกับลูกๆของฉัน ซึ่งวันนี้ฉันก็เลือกอาหารที่ไม่ข้ามสายพันธุ์แล้ว นั่นก็คือหัวอาหารปลานิลใหญ่นั่นเอง ซึ่งเป็นไซส์ที่เขานั้นน่าจะกินได้อย่างพอดีคำเลยทีเดียว ฉันกำลังทำการแกะถุงอยู่ตอนนี้ท่ามกลางฝนตก ฉันจะให้พวกคุณได้ดูอาหารของลูกๆของฉัน วันนี้ฉันถือมา2ถุงนั่นคืออาหารปลาเล็กและก็อาหารปลาใหญ่ ฉันจะลองให้พี่ใหญ่ได้กินอาหารของพวกเขาก่อนนั่นเอง วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆลงมาแล้ว ฉันคิดว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในการออกหากินของลูกๆของฉัน พวกเขาอาจจะเป็นหวัดได้ ว่าพวกเขาต้องตากฝนมากินอาหารในตอนนี้ คุณคิดอย่างไร ปลาเป็นหวัดได้ไหมนะ แต่ฉันคิดว่ามันก็คงไม่เป็น ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ฉันเห็นปลาสมหญิงมาแล้ว นั่นคือปลาสมหญิงที่เป็นสีส้มๆอยู่ตรงโน้น แน่นอนเขาเป็นราชินีของสระตรงนี้ เพราะว่าเขาสวยงามที่สุดเลยในสายตาของฉัน ฉันก็เลยยกให้เขาเป็นราชินีสระเลย นั่นคือปลาสมหญิงนั่นเอง ตรงนี้เข้ามาใกล้ๆเราแล้ว จริงๆเขาก็อยากจะมากินกับมือเรา แต่เราไม่สะดวก เดี๋ยวเราจะตกน้ำ ยิ่งฝนตกอยู่ตอนนี้ นี่คือลูกๆของฉัน อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือยุง กว่าฉันจะให้มันเสร็จนี้ฉันอาจจะป่วยได้ ฉันก็เลยต้องรีบให้ลูกๆของฉันนั้นได้กินอาหาร อย่างมีความสุขสนุกสนานท่ามกลางสายฝนอันโปรยปรายชุ่มฉ่ำมากเลยทีเดียว พวกเขาจะต้องได้กินอาหารเม็ดบ้าง แล้วก็หากินตามยถากรรมบ้างนะ ตรงโน้นก็จะมียอดไม้ ซึ่งปลาของฉันสามารถปีนยอดไม้ได้ด้วยแหละ เพราะว่ายอดไม้นั้นมันจุ่มลงไปในน้ำนั่นเอง เราก็จะสามารถปีนบนยอดไม้ได้ คุณเชื่อฉันไหม วันหลังฉันจะทำคลิปให้พวกคุณดู ว่าปลาของฉันสามารถปีนยอดไม้ได้ เพราะว่ายอดไม้นั้นโน้มกิ่งลงไปในน้ำนั่นเองลูกๆของฉันก็สามารถที่จะปีนบนยอดไม้ได้กินอย่างมีความสุข สนุกสนานบานตะไทไปเลย ฉันก็คงจะให้อาหารพี่ใหญ่แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลัง ฉันจะเอามาให้พวกมันกินอีก แต่ฉันไม่ลืมนึกถึงลูกๆของฉันที่ฉันจะต้องให้อาหารเม็ดเล็กกับพวกเขาไป ซึ่งพวกเขาก็รอฉันอยู่ตรงนั้น เขาได้กินอาหารเม็ดเล็กแล้ว เขาจะเจริญเติบโตสมวัย น้ำหนักส่วนสูงอะไรของเขาก็จะได้หมด ถ้าเขาได้กินอาหารเม็ดที่มันเหมาะกับพวกเขา และฉันก็จะมายังบ่อนี้ ลูกๆของฉันก็อาจจะยังไม่ชินกับบ่อน้ำเท่าไหร่ ขนาดว่าฉันเลี้ยงมาเป็นเดือนแล้วก็ยังมีการนอกน้ำ เมื่อเวลาฝนตกลูกนิลของฉันนั้น ก็มีการนอกน้ำสิ้นชีพไปบ้าง ฉันก็ไม่ว่าอะไรมัน ปล่อยให้พวกเขานั้นมีชีวิตของพวกเขาไป ตรงนี้ก็จะมีพี่ใหญ่อยู่ ฉันเห็นพี่ใหญ่ขึ้นมาหายใจนั้นแบบเป็นวงกว้างมากเลย เขากำลังมาแล้วตรงโน้น น่าจะมีพี่ใหญ่มาด้วย แต่ไม่เป็นไร ฉันจะให้เขาได้กินอาหารของเขาไปเรื่อยๆ แต่ฝนมาแล้ว ฉันกำลังเปียกแล้วตอนนี้ ฉันก็คงจะขึ้นไป ผู้ชมเห็นว่าอย่างไร จริงๆแล้วฉันก็อยากนั่งเล่นกับพวกเขา แต่ว่าฝนมันตกนั่นเอง ก็จะมีปลาเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย ฉันจะโยนให้อาหารพวกเขา คุณอยากดูลูกๆของฉันใกล้ๆไหมตรงนู้น คุณจะเห็นว่ามันเยอะมาก ปลาที่ว่ายมาตรงนี้อยู่ตรงกลางเฟรมก็คือปลาสมหญิงนั่นเอง มาพร้อมกับปลาสมศรีด้วย เอาละฉันจะเลิกให้อาหารมันแล้ววันนี้ เพราะฉันให้มันเยอะเกินไป วันหลังมันจะไม่มีกิน เพราะฉันไม่มีเงินซื้อให้พวกมัน ฉันก็ปล่อยให้พวกมันปีนยอดไม้ยอดนั้นกินไปก่อน ฉันจะลาพวกคุณไปแล้ว สวัสดีนะจ๊ะ